เฮ้ยมันระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยลงมา
เออว้าวว้าวว้าว
ยังไม่เห็น ไอ้เชี่ย
ซอมบี้เขากลัว
เราต้องทำอะไรบ้างนะ
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราต้อง ลากรถออกไปแล้วก็เอาของขึ้นรถแล้วก็เอาของออกจากรถที่เอาของออกจากบ้านแค่นั้น
โอ้2,500
กัน
ปะ
อ่ะ
ฮะอะไรอ่ะเอา2,500หายไปแล้วเอา
เฮ้ย
ไอ้แม่
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรใครร้องเลย
เชียน
ใครร้องเลย
อย่าไปดึงอย่าไปอะไรติดมันนะ
เอ้ยหลบไปหลบไปหลบไป1,400อันนี้1,400หลบไปหลบไปหลบไป
เฮ้ยทำไมมันตามกูอ่ะมันตามกู
รถอยู่ไหนเนี่ยรถอยู่ไหนเนี่ย
รถอยู่ข้างหลังพี่เอาไปเลย
เฮ้ยเงียบเลยนะ
อะ
เกิดอะไรขึ้นมานะ
เฮ้ยเราฟื้นแล้วพี่
เอ้ยฝืนกลับมาแล้ว
ตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีก็ระเบิดตู้มแล้วผมก็ตาย
คือฉันเห็นเหตุการณ์เว้ยฉันเห็นฉากที่พี่ไอเวนี่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อย่า
คือเนี่ย มันเกิดจาก
เชี่ย
เกิดอะไรขึ้นมันคืออะไรอะทำไมถึงไม่รอดอะ แล้วทำไมเกมไม่จบวะ
เอ้า นั่นน่ะดิ
เออขึ้นยานไป เราจะบอกไงวะถ้าคนสตาร์ทรถสิ
เราตายแล้วไม่มีใครได้ยินแล้ว เราเดินไปกดแล้วมั้งแจนเดินไปกดแล้ว
ไม่เล็กตะกี้คือ
มันไม่เล็กนะ
สูงแล้วใส่
เอาไม่เล็กเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วิ่งยังไงวิ่งยังไง
เออปิดประตูใส่เลย
โอ้ยใครชนกูเนี่ยโอ้ย โอ้ย
ใช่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 
กำลังกลับรถอยู่พี่
เชนมาคุยเชน มาคุยกันดิมาคุยกันดิไปคุยกันบนรถดิ
กำลังกลับรถอยู่
เข้าใจเลยปะเนี่ย
จะเอารถไป
อุ้ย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 โอ้ย อุ้ยอุ้ย
มันใครกันหรือเปล่า
ออกฟื้นแล้ว
โอ้ย
โฮมตายโฮมตายอยู่แถวใต้โต๊ะแถวแถวนู่นนะตรงที่แรกเลยอะ
ไม่หวยโฮมนะ
ไกลจัด
ผมพี่จะรักน้องเสมอนะน้องจะไม่สูญเสีย
เดี๋ยวไม่ต้องไปช่วยน้อง
เฮียมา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 
เราไปเอา ใจเย็นดิ ยังไม่คิดถึง
เออถ้าส่งเสียงมาละ
ไปแล้ว
ยัง
ไม่แน่จริงนี่หว่าปาแป๊บเดียวแล้วไปโอ้โหบอสป่ะ
แล้ว
โอ้พี่เดินออกมาอยู่ข้างหน้าได้ไหมแล้วค่อยพูด
โอ้ยังอยู่อ่ะ
พี่ออฟพี่ออฟ
ฮะฮะว่าไงว่าไง
อุ้มเขาไปไหน
เฮ้ยหัวมา
ไม่ได้ได้กลับแล้วล่ะโฮมอะ
โฮมี่โฮมี่กิฟเมียไซ
พี่ออกมันใกล้มันใกล้มาก
ก็เห็นใครบอกว่าห้ามมองหน้ามันมองหน้ามันจะโดนเนี่ย
ก็เจนพูด
คือ คือ อุ๊ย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 ไม่เงียบหูฟัง
อุ้ย คนหัวเราะ
อุ๊ย ยังอยู่ยังอยู่ โอเคหายไปแล้ว เกิดแต่ว่าเลือดมันจะไม่ฟื้นอย่างนี้
ไม่ต้องฟื้นหรอก
เลือดจะเหลือหนึ่งเหมือนตอนเราไอ้นี่มั่ง
ใช่
อะไรอะ
มันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
Destroying Slacker
คืออะไรนะ
ทำลายคน ไอ้นี่
เฮ้ย
อืม
เอามันเอา
ก็มันแยกกันทำไมวะเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หายไปแล้ว
โฮมี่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 
อะไรอะไร
โฮมี่เขากลัว
ปากดีออกไปก่อนเลยพี่ออฟไป
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยโฮมี่มีระเบิดโฮมี่ทำ
ใหญ่ว่ะ
เอ้ยหลบหลบดิ
ตายแน่ต้องมีคนตายแน่
ลูซิโอ
อ๋อใช่อันนี้มันเป็นโรงเรียนเวทมนต์เพราะฉะนั้น มอนที่เจอก็จะแฟนตาซีหน่อยเนาะ
ไปช่วยด้วยโดนไอออฟอาคาโมโต้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันบังคับผมมองอ่ะมันบังคับผมมองตลอดเลยอ่ะผมต้องมองมันอ่ะ
มันให้ผมมองตลอดเลยครับไงวะ เฮ้ย
มันจะเป็นกูเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ย
ช่วยไงวะ
โอ๊ย ละแต่ตายเธอไม่ได้เลยอ๋อได้ละ
เฮ้ย
ถ้าเป็นเสียงเป็นอย่างนั้นวะ
ขยันพูดซะด้วย
โอ๊ยปวดท้อง
ก็
เชียน
ที่เขียนถือนั่นแหละ
เชียนพูดดิเชียนพูดเชียนพูดเชียนพูด
รู้สึก ว่าไม่ไหวแล้ว
อะไรอะไร ตรงยังตรงยัง
โอเคโอเคได้แล้วพอแล้วได้แล้วได้แล้วปล่อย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 
ยังโอ้ ได้ยังได้ยัง
เลยแล้วเลยแล้วกลับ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 หน่อยเออเออเออ
ได้ยัง
เออ
ยัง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 
ปล่อย ปล่อย
โอ้ยมันจะได้ขยับรถให้มันตรงแทนได้ไหม ไม่เอา เอาลงได้แล้วใช่ไหม ได้ยัง ได้ยัง
ปล่อยปล่อยปล่อย
ได้หรือยัง
ปล่อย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 
โอ๊ยแล้วคนที่มันพูดได้ถ้ามันไม่พูด
ได้ตั้งแต่นาทีแรกแล้ว
ชิบ ไม่มีใครเตือนเลยอะ
เขาหนีกันหมดแล้วใครจะ
มันน่าจะกลับมาด้วยนะระวัง
อุ้ย
พี่โดนแล้วผมไม่โดนแล้วพี่โดนแล้ว ผมไม่โดนตัวเพดานที่พี่ออฟโดน
มองไม่เห็น
ได้มาแล้วตั้งลูกตาปะ
เอากลับไปด้วยเหรอ
นี่มันระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
โยนออกไปโยนออกไป
มันอยู่กันเยอะ
กายว่ากูตายเลย
ยังยืนกองกันอะกูไม่เสี่ยงหรอก
ตรงนี้เหรอใช่เหรอ
มีคนโดน
เรียบร้อย
มีคนโดนจ้องตาย
แต่หนีไม่ได้
ตาย เอ้ยออดแล้ว
ทำอะไรได้อะทำอะไรได้
อย่าไปมองตามันหาเอ้ย
พี่โทษ
ไม่เป็นไรหาที่หลบหาที่หลบเออนั่นน่ะบัง เออเอาตาย
เธอจะทำลายทุกอย่างเลยนะ
รถ อะไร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  ใครตายวะน่ะ
พี่อ๊อฟโคตรกากเลยว่ะ พี่อ๊อฟเดินถือนาฬิกาลงบันไดมา แล้วก็โดนยิง
ลงมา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  ลงมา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  ตรงไหนวะตรงนู้นน่ะ
เราต้องเดินไปทางขวาอีก ทางขวามีของอย่างนึง
ซ้ายหรือขวา
ขวาเนี่ย
ขวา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 
เราต้องเดินไปทางขวาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ แล้วก็ขึ้นบันไดไป
ทำไมเลือดฉันลด
ฉันหิวเถอะฉันหิว
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ขารถเลย <laughs> ขารถเลย โดนผีหัวเราะ
อยากรักไก่
ไม่ใครก็ได้ใครก็ได้เข็นไม่ให้แจนเข็นแล้ว
เราจะกลับไปที่ยาน
เฮ้ยหันหน้าหนีหันหน้าหนีหันหน้าหนี เสียงอะไรวะ
มันหมดล็อกเว้ย
เออ มันไปยังอ่ะ
มีคนพิมพ์ใส่มันอยู่
เฮ้ยลงมาลงมา ลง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 
หัวเราะ
อ่ะ ลุงตายแล้วลุงตายแล้ว ลุงตายแล้ว ลุงแม่ตกบันไดตายอ่ะ ลุงแม่ตกบันไดตายอ่ะตลก เฮ้ยมีอีกตัวเหรอ
อยู่หมด <laughs> ลุงอ้อมหลัง
แกไม่รู้ตัวเลยว่าโดนยิงอยู่เมื่อกี้
มองยาก ยังจะห่วงรถอีก
ลุงอยู่ไหน
กูเฉียดตกใจเมื่อกี้ไม่เห็น ไอ้เชี่ย
เรียบร้อย
นี่ไงลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ไหน
แล้วลุงแม่งช็อตแกนอัดหัวเลือดเท่าไหร่ก็ตาย
เออ เฮ้ย
ใช่
มีเสียงยิงอยู่นะ
เหรอ
เอาวะเอาวะเอาวะ เอาลงลงลง เอาวะเอาวะ
ใจได้วะ
ลุงอยู่ไหนไอเวนเอ้ย เฮ้ย กลับได้ว่ะ
เออ
รีบ
แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
แต่ที่รู้นะ คำว่า ลุงอยู่ไหนอ่ะทำแจนตาย
ก็เหมือนรอบแรกอ่ะ ก็เหมือนรอบแรกอะกูบอกแจนว่าลุงเรียบร้อยเลยสัส ตกใจหมดเลยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เฮียปากมา
เฮ้ยทำไงเนี่ย
ไอ้จอเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
ไอ้สัส
มันสิงกู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เสียงเพลงอะไรจะมา โอ้ไม่ทันแล้ว
ลอยไปเลยไอ้เหี้ย
โอเค ปล่อยแล้วนะ เฮ้ย
จะตายแล้ว ช่วยกู ช่วยข้า
เฮ้ยเด็กมาเออ
อ๋อ เดี๋ยวหันหน้าไป เอาเด้ เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ได้ป่ะพี่ออฟ
มันเอียงทางขวามันน่าเข้ามามันน่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
จับตะแก
แมงมุม แม่งเอ้ยเดี๋ยวเลือด
ไม่เราทำไมเชนต้องกระเด็นเข้าหน้าผมอีกแล้ว
แม่งเราไม่มีใครปิดประตูเลยเหรอ
มีปิดอยู่
มันเปิดได้
เฮ้ยมันเข้ามาตัวใหญ่ สรุปตาย
แม่งเปิดประตูมาสองรอบ
พี่แจ็คให้ผมตะโกนเรียกผีเลยไหมครับ เฮ้ยผีมึงฆ่าน้องกูเหรอไอ้สัตว์มึงเจอกูเปล่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ ดีไงเราอยู่รู้
ไม่เห็นมันจะตีได้เลยวะ อยาก
ไม่ จอมกดเข้าตัวไปยัง
เนี่ยอยู่นี่
ไม่นะกดหยิบมาแล้วอ๋อแต่มันถือแล้วเดี๋ยวรอ หรือว่ากูต้องหมุนให้มันเฮ้ยมึงเอาป่ะ
จะเอ้ยมันหนีมันเดินไปหา
มันคูดามันทิ้งมันต้อง
เอา
ใช้เวลา
เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
กูโดนเองเหรอ
กับดักมันต้องใช้เวลาติดตั้งเธอมันต้องเป็นสีแดงก่อน
ไม่ตีไงวะ
ใช่ใช่ใช่ กับดักอยู่ไหนวะ
คือ
เอ้า
ป๋อมมาวางแล้วกับดักทำงานแล้วเว้ยแต่ว่าแมงมุมแม่สึกวิ่งไป
ยังไง
ใช่ใช่มันติด
นี่ฟาดลงได้เนี่ยฟาดได้ จองอยากดีเหรอ
หมดหนทางแล้วพี่
จะฟาดกันเองเลยเหี้ย
ไม่ตาย
เลือดลดป่ะไม่ลดเหรอ
ไม่ลด
เอ้ามันจะไปตี
เนี่ยทำงานแล้วนั่นไงกูว่าแล้วว่าแล้ว
อุ้ย
โอ้ยกับดักซื้อมาใช้เองเนาะ
เอลีน่าเหี้ยมาแล้ว เอ้อันนี้ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไร
เอ้ยอ๋อนี่ไงมีคนอยากได้มงกุฎไง เออ
เออเหนื่อย เป้ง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เก่งเง
ไม่เป็น
แต่ผมบอกแล้วโฮมมันต้องเป็นคนใช้แต่มันใช้เป็นหรือเปล่า
เออโห
มึงต้องเป็นคนใช้แล้วโฮมมึงฟาดเป็นอยู่คนเดียวล่ะ